น,นี่เป็นยูนิเทียลยู่เมืองปักลายเลยทุกคนเมื่อนี้ได้โอกาสมาหามารีวิวเลยนะทุกคนนะรีวิวอว EL, อซุ่นยูนิเทียลเนาะไก่บานยูเมืองปักลายเลยทุกคนเด้อพอดีโอสดได้หักซิมที่ว่าโอสดอนาไซเบอร์โฮไซยังเนาะยู่ในยูนิเทียลนะวันนี้เราโอสดมาจูนเบอร์ไม่เอาเบอร์คืนนะทุกคนตัวนี้แม่นมาจูนเบอร์ไม่เด้อทุกคนอันนี้ได้เช้งเงินที่ปันคิมเลยเนะี่ยด้อยเจ๋อไล่เด้อ บ้เห็หนนะ้าดอกเห็นแต่มือโอเคเขาในย่าทายทยคันเฮาอันหักเบอร์ทิมรเราสามารถมาจูนเบอร์ไม่ได้ทุกคนเรากาเอาเบอร์มาให้ท่ามเบอร์นอ้องี่้เหาโหเขาเขาเนาะโดยขอบใจและไลดยโดยม e r r y c คิสมา m แฮปปี้นิวเอียร์เด้อคันยูนี่เมืองไฮได้เนาะยูน <laughs> <laughs> <ดย>ับเภอร์ฮีบร่เนาะ แลตอนนี้เหาอันตังอยู่นินเนตบ้านทั้นเสียเดือนเท่าไหร่ราคาเกระตังให้ฟรีเลยนะอ๋อเซนซี่ิปันกบฟรีสามเดือนอ๋อหกเดือนแจ้งหกเดือนเลยจะได้ฟีหนึ่งเดือนเนาะันปีกับซ้ามเดือนโอเคด้วยขอบใจแล้วหน่อยัไงมายุ่ในเมืองเมาแ อตอนนี้เรสดมาอยู่ที่ยูนิเทียลด้วยทุกคนมาจูนเบอร์ไหมพืม้นที่กว้างขวางตอนนี้เป็น, Merry นมิลคิสมาสเนาะอันนี้จะเป็นลูกค้ายูนิเทียลเนาะไปแล้วเ <c oughs> อาจูนเบอร์แล้วแล้วนะทุกคน <c oughs> เอาจูนเบอร์แล้วแล้วทุกคนเอาไัในี้เฮากลับมาเนี่ยอันนี้เป็นยูนิเทียลยูเมืองปลาไหลเลยทุกคนมือนี้ได้โอกาสมาหามารีวิวเลยนะทุกคนนะรีวิวอมซูนยูนิเทียลเนาะไก่บานยูเมืองปลาไหลเลยทุกคนเด้อพอดีโอสดได้หักซิมพี่ว่าโอสดอันนาส่เบอร์โหใส่ย,ย่างเนาะยู่ในยูนิเทียลนะบอร์นี้เราโอสดมาจูนเอาเบอร์ไม่เอาเบอร์คืนเลยทุกคนเราเอาเบอร์ให้เรียบร้อยนะฮะทุกคนจูนเบอร์เรียบร้อยนะฮะ เขาบม้เบาใจเออหิมเออยห้านางงานอยู่ในในะใจดีเนาะโอ้โมเป็นกันเองเนาะเพ<อ>ียงแต่เรามีลูกคา้าไล่เนาะเอาเราเรา,เราดูเดี่ยวนะที่จริงเ,า,นนา,เออาเข้า,เาไปกินเขากินน้ำติเนาะลูกค้าเราเออหิมงานเราให้าไปกินเขากินน้ำติเราดูดูเดี่ยวเราก็ได้มุ่นหัวมุ่นด้วยเนาะได้ตอบลูกค้าได้ทำธุรกรรมให้ลูกค้าก็ได้ห่วมมุ่นเขาโม้เขาใจเออเด้เอ,อบ่มีเวลาลมกระซ่างเนาะโอสด a l รีวิวให้เด้อนี่เนะทุกคนเนาะบอลจรรถกับความกว้างเนาะบอลจรรถกับความกว้าง สลัดเมืองปักลายนะฮะบานนาสว่างเบอร์โรนะฮะสูงสู์เก่าีหกเกนะฮะมสูซ่เก้าซีหกเกทุกคนเด้อนี่นะยูนิทิวให้ซีพีทีสดใส่แฮนะทุกคนเนาะได้บ้านเราสวดมบวหันติดตังไวไฟได้เยอเนาะทุกคนเนาะติดตั้งไฟไฟเพิ่นก็บอกว่าให้เก็อคันใจก้อนนึ่งีเพิ่นก็จะแหมฝี3ามเดือนนะใจก้อนหเดือนก็ฝีหนึ่งเดือนเนาะ แต่ว่าเดือนละหกสิบไปหารนี้แหละประมาณนี้แล้วทุกคนนะโอเคเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้เด้อนี่โอสูดก็เอารถนีบมาทุกคนคลิปนี้โอสูดก็จะตัดต,ต่อเป็นธรรมดาธรรมดาเนาะทุกคนเนาะกราฟสบายดีเอาล่างเนาะทุกคนเออคันมากคลิปนี้ก็จะลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ให้โอสูดได้เด้อถ่อาทุกคนมาเบิง้งยูนิเทียลนะฮะยูเหมือนปังไลน์เลยทุกคนการฮอนฮอนได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นลูกคา้ายูนิเทียลเด้อทุกคนอืมโค้ชนะฮัาากนะ ไม่รู้สิเขาสตาเดียวกันนะฮะเขามาอยุนิเที่ยวเพื่อให้บริการลูกค้าด้วยเออไอเรายุนิเที่ยวนี่เลยคุบ่าวรอนะครับ<ไ>บ่าวรอยุอยูนิเที่ยนะเราอืมเป็นทน่านงานยุนยูนิเที่วเองเลยทุกคนจะฟันแหงนะทุกคนค้บ่าวรอย่อย่นิเที่ยวไอเราไปกินเขามาเลยทุกคนไอเรายูนิเที่วนี่เออไอเราอยู่ยุนิเที่ยวนี่เด้อทุกคนสู้บริการนะะี่ฮะทุกคน การไอระเบิงการหักเลออยไอเดถอะคอยเห็นเจ้าตอนที่เจ้าลงรถมันลรอ,อโคลตอเลยนี่นะฮะรถจักรลาวเดอเฮ์โคเทเดอรรถฮีมเฮาแล้วก็โคเทคือก,ก,ก,กันนะฮะเลโบก,กินีนะเคลื่อนที่ได้นะแบบมฟงไงนะโอเคเนาะบบายบายยูนิเทลเดี๋ยวเจอกันนะฮะไซฟ,ฟิลโอโซไซโทไซยังทุกทุกมือเลยเนาะทุกคนอืมไซโทไซทุกอย่างเกี่ยวกับยูนิเทลซมือเลยเติมเงินให้ยูนิเทลมือละสิบพันนะฮะ คันยูนิคันยูนิเทียวเห็นกามาอุดนุน่นสนับสนุนสปอนเซอร์ได้เด้อโอโซซีรีวิวให้ทุกอย่างเกี่ยวกับยูนิเทียลนะฮะบ๊บายไปแต่เวไปทุกคน <laughs> ไปไปไปกลับบานกลับบาน